ค่ะกลับมาแล้วค่ะสำหรับช่วงที่สามของรายการดีไซน์กู้ชาติกัน
ครับผมอันนี้
วันนี้เราบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของดีไซน์เนี่ยที่มันมีผลกับการที่จัดการของ
ครับยังไง การเอาวัฒนธรรม
วัฒนธรรมมาใช
มามีผล้ต่อต่อการเพิ่มมูลค่าของของผลิตภัณฑ์สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่ ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ตัวอย่างสองตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยก็เป็นเรื่องแบบทีละเล็กทีละน้อยไปก่อน
ครับ จ้ะแน่
มารอบนี้เนี่ยอาจารย์
พูดอย่างนี้แสดงว่ามาใหญ่
เพราะอันนี้นะคะไม่ใช่เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวมันเองเท่านั้น
ครับ
เพิ่มมูลค่าให้กับเมืองเพราะว่าเมืองนี้ทำให้กลายเป็นเมืองที่ติดอันดับเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวหนึ่งในห้าสิบของโลกเลย
อุ้ยอะไรอยากรู้อยากรู้
อยู่ที่อินเดียค่ะอาจารย์ใช่แล้วเดี๋ยวดูเลย
ยังไงยังไงอยู่ที่อินเดีย อินเดียเอสลามานะอ๋อไม่ใช่
อะไรเพลงอินเดีย
อ๋อครับ
ดึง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 
ดึงดึง ดึงยังไงฮะยังไงพี่ฝ้าย
อันนี้นะคะที่รัฐคีลาลาคีลาลา
อิลลา
ที่ประเทศอินเดียค่ะ
ครับ
ถึงกับว่าได้ติดอันดับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าไปที่สุดในโลกเลยเหมือนกันเพราะว่าเขาได้นำเอาคือปกติค่ะอาจารย์เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่มีแม่น้ำผ่านและปกติก็จะขนส่งแบบข้าวกันเป็นเรือขนข้าวเหมือน
อืม อ๋อก็คือก็คือใช้เรือขนข้าวในแม่น้ำเหมือนบ้านเราเงี้ยฮะ
อ่าเรือขนข้าวนั้นแหละค่ะ
เหมือนเรือเอี้ยมจุนบ้านเราเนี่ยนะ
อันนี้จะเป็นพระเอกที่ทำให้เมืองนี้ดีขึ้น
ฮะ ยังไง
โดยที่เขานะคะใส่ดีไซน์เปลี่ยนฟังก์ชันจากเรือขนข้าวเปลี่ยนเป็นเรือสำหรับเป็นโรงแรมพักให้นักท่องเที่ยวเนี่ยล่องไปตามแม่น้ำแล้วก็ชื่นชมธรรมชาติ โอ้
โอ้ยโรแมนติกมากมาก
ดูรูปนี้เหมือนเหมือนอเมซอน
มันมันค่อนข้างโมแมนติกนะฮะ
โรแมนติกค่ะ
อ๋อครับโอ้โหอ๋อนี่พี่ฝ้ายกำลังจะบอกผมว่านี่เขาเปลี่ยนจากเรือที่ขนข้าวปกติเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ได้ใช้งาน
ใช่แล้ว
คือไปใช้ทางอื่นแทนเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ให้กลายเป็นเป็นเรือขนแขก
ใช่ จากเรือขนข้าว เพราะว่าเป็นอินเดีย
อินนี่ในการจะขนฉันไปไหนเอาใช่เขาอยู่อินเดียไม่ใช่ก็เลยบอกว่ามันเป็นเป็นโรงแรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหเออเออคิดได้ไง นี่เรือนี้เขาก็ต้องล่องล่องไปตามแม่น้ำของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ก็คือจากเป็นแม่น้ำที่ชื่นชมธรรมชาติสองฝั่งที่คนอาจจะไม่เห็นแต่ลักษณะคล้ายบ้านเราเหมือนกันเนาะเหมือนตามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ อืม เออคล้ายๆนะเหมือนตามแม่น้ำเราเนี่ย
แต่ได้เสน่ห์ตรงที่ว่ามันได้ความเก่าความเป็นวัฒนธรรมในการเคยเคยขนข้าวเรือนี้เคยใช้ในการทำอะไรมาก่อนเปลี่ยนฟังก์ชันมันซะให้กลายเป็นโรงแรม
อืม โอ้แล้วก็แสดงแสดงว่าไอ้วัฒนธรรมการขนข้าวที่ต้องแวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ถูกก็ถูกนำมาบรรจุเป็นกิจกรรมที่อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม
คนมันก็สนใจ อืม ค่ะ
นี่ผมเห็นข้อมูลที่พี่ฝ้ายให้มาเนี่ยเขาบอกว่าที่เมืองนี้มีเครือข่ายสายน้ำที่กว้างใหญ่นี่คล้ายๆประเทศเราเลยนะสายน้ำที่กว้างใหญ่เนี่ย
ใช่นะ ค่ะใช่
มีทะเลสาบยี่สิบเก้าแห่ง
โห
แม่น้ำสี่สิบเอ็ดสาย
คือเขาก็สวยเนาะ
อะไรจะขนาดนี้ผมว่าโอ้โหแล้วคิดได้ยังไงเนี่ยแล้วยังมีลำคลองเชื่อมต่อกันอีกอะนะฮะ
ก็น่าจะสวย ดูภายในค่ะอาจารย์ภายในนี่ก็ได้รับการตกแต่งคือเอามารีโนเวทเฉยๆ ข้างในเรือก็เป็นเรือเก่าที่สามารถยังใช้งานยังวิ่งได้อยู่
อืม จริงๆจริงๆแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ปรับปรับเอ่ออะไรมากในตัวเรือเลยใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเอามาประดับประดาเอามาจัดการให้ให้คนเข้าไปอยู่อาศัยได้แทนข้าว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พูดง่ายๆนะคะในแง่ของการลงทุนเนี่ยแทบจะลงทุนแบบน้อยมากแต่เขาหันมาใส่ใจในเรื่องของการหยิบเอาสิ่งของที่มีอยู่เอามาใช้
เออ โอ้โห
ดังนั้นแทนที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเรืออย่างเดียวเขากลายเป็นเพิ่มมูลค่าให้กับเมืองของเขา มีคนมาท่องเที่ยวนำรายได้มาสู่เมืองมากมายค่ะ
สุดยอดเลยผมว่าอย่างนี้นะบ้านเราก็เอามาต่อยอดได้นะคือผมดูเรือนี่นะคุณผู้ชมก็ไม่ได้ต่างจากเรือขนข้าวสารบ้านคุณย่าผมเลย
ขนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จริงๆเราเอามาต่อยอดนานแล้วนะฮะคือคือทางนี้ก็เนี่ยทำดูดูนี่มีการทานอาหารบนเรือมีอะไรด้วยนะ
ค่ะ อืม
อย่างของเรามาต่อยอดนะ
โชว์วัฒนธรรมเขาเต็มที่เลยเนาะ
เรากินอาหารบนเรือมานานแล้วนะแถวคลองรังสิตนะแถวที่ทำงานผมคลองรังสิตเต็มไปหมดเลย
เรือ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันมันจอดนิ่งๆอยู่กับที่นี่มันก็รอวันที่จะผุเนาะ
อาจารย์แล้วข้างในนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นที่พักอย่างเดียวมีแบบเป็นกิจกรรมต่างๆข้างในเรือด้วยเมื่อกี้เห็นเขาแบบตีกันอยู่
ครับ ผมมีกิจกรรมด้วยเหรอ
ไม่ใช่กิจกรรมหรือเขาทะเลาะ
โอ้โห โอ้ยแสดงว่าอย่างนี้ใช่ไหมว่าผมเห็นฝูงเรือเยอะๆเมื่อกี้นี่คือคือเรือนี้ใช้นอน
อ
เรือนี้เป็นห้องอาหาร
ืม อืมอืม
เรือนี้เป็นที่กิจกรรมงี้ป่ะ
ค่ะ
ส่วนเรือใช้นอนก็สามารถที่จะล่องไปตามลำน้ำได้
อืม เห็นแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมธุรกิจแบบนี้เนี่ย
อืม
รุ่งโรจน์จริงๆเจ๋ง
น่าสนใจมากๆผมว่าบ้านเราเป็นเป็นเป็นประเทศหนึ่งที่
ค่ะ
มีสายน้ำเยอะ
แล้วก็สองข้างทางของเราค่อนข้างมีเรื่องราวมีวัฒนธรรมสวยงามอยู่แล้ว
ใช่ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่าภูมิวัฒนธรรมหรือการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เนี่ยในสมัยแรกๆเนี่ยเราเราขึ้นอยู่กับ แม่น้ำสายน้ำเป็นหลักเพราะฉะนั้นโบราณสถานหรือภูมิวัฒนธรรมก็จะอยู่ริมแม่สองฝั่งแม่น้ำ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คนแม่น้ำโบราณสถานผมว่าเป็นสิ่งที่จุดที่เชื่อมโยงกันได้
อืม
นะพวกท่าข้าวกำนันทรงอะไรก็ได้เนาะเราล่องจากนครสวรรค์ลงมาหา หาโอ้ยมาได้
ล่องข้ามจังหวัดเลยเนาะ
มาได้แค่ชัยนาทเนาะ เพราะติดเขื่อนเจ้าพระยาต่อไม่ได้
งั้นเราก็ข้ามเขื่อน
ข้ามเขื่อนแล้วก็มาต่อ
แต่จริงๆแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับการเพิ่มมูลค่าของรถเก่า แล้วก็เอามาใช้แทนที่จะปลูกสะระแหน่เราอาจจะมาใช้ทำเป็นแบบ
ครับ อืมอืม เอามาปรับนะ
ขายของเก่าขายนมสดเป็นอะไรแบบนั้น มันก็เพิ่มมูลค่าได้
อ๋อเหมือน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 รถโฟล์กตู้อะไรพวกนี้ที่เอามาทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อาจจะคล้ายๆกัน
นั่นผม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 มองว่าไอ้วัฒนธรรมพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าพอพอเราไม่ได้ใช้ประโยชน์มันแล้วจะปล่อยมันทิ้งร้างไปเลย
ค่ะ
นี่แค่ถูกปรับนิดเดียวแค่เปลี่ยนแนวคิดนิดเดียวปรับฟังก์ชันหน่อย มันก็กลายเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าอย่างที่ฝ้ายบอกเพิ่มมูลค่าให้กับเมืองทั้งเมืองรัฐทั้ง่รัฐเลยติดหนึ่งในห้าสิบของเมืองที่น่าน่าท่องเที่ยวที่สุด
ใช อืม อันนี้ฟ้าว่าควรจะแบบเป็นตัวอย่างอย่างดีเลยนะคะสำหรับในรายการของเราว่าเป็นดีไซน์ที่ใช้กู้ชาติจริง
โหนี่ เป็นระดับมหภาคเลยระดับใหญ่มากในในโอ้โหเราก็ไม่เคยยิ่งกว่าผ้าย้อมคามผมอะอะ
ๆใช่ เอ้ยเขาเขา
นี่แค่เปลี่ยนมุมมองของเรือเองอะ
โอเค แต่จริงๆมันมีหลายอย่างนะคะ ที่การท่องเที่ยวของเราเนี่ยส่งเสริมให้
ครับ
คนมาเที่ยวแล้วทำให้เมืองมันพัฒนาอย่างเช่นแบบการแค่ปาร์ตี้แบบพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็มาปาร์ตี้ไม่ก็มันก็ช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้
ฟูมูลเนี่ยเหรอครับ อ๋อ อ๋อ ครับผมก
ซะอย่างนั้น
็ น่าเออผมผมก็เห็นด้วยเราก็จัดปาร์ตี้น้ำเต้าหู้กันใช่ไหมฮะ
แล้วฟูมูลมันก็มีทั่วไปทำไมถึงไม่ไม่มา ที่นี่อ่ะทำไมต้องไป
เอ่อมันมันใกล้ตำรวจมั้งฮะ
อ๋อมาถึงที่นี่กันตำรวจ
<laughs> ไม่ไม่เอาสิ
นี่อาจารย์เดี๋ยวก่อน
เราต้องเอาภูมิวัฒนธรรมของเราสิผมว่าจริงๆแล้วจริงๆตอนนี้ช่วงช่วงนี้ที่ที่ที่เราเห็นสำหรับวัฒนธรรมของเรานะผมก็ว่าอย่างเช่นอย่างเช่นบั้งไฟพญานาคเงี้ย
ค่ะ
โอ้ยคนก็ไปเต็มเลยนะแค่พี่เก้งจิระมลิกุลทำสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดโป๊ะเดียวคนไปบั้งไฟพญานาคเต็มไปหมดเลย
แห่ไป
เออผมว่างั้นเราทำหนังไหม
เออ
ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเลยดีไหม
สร้างการท่องเที่ยว เหมือนสบายดีหลวงพระบางคนก็อยากไปเที่ยวเรา
เออคนก็ไปหลวงพระบางเอออะไรปากเซนี้ไม่ลืมกันคนก็ไปปากเซ
อืม เราเริ่มไปเริ่มเรื่องหนังแล้วค่ะ
เออไปหนัง
นี่เดี๋ยวกลับมาที่นี่ก่อนดีกว่ามีคำถามที่คราวที่แล้วเราฝากคำถามไปบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานอะไร
ครับ อ๋อ ครับ
ในชีวิตประจำวันที่รู้สึกว่าโอ้โห อึดอัดขัดใจและต้องการให้เราช่วยแก้ไขปัญหาด้วยงานดีไซน์ให้หน่อย
อือหือ
ให้ทีเหอะมีหลายคำถามส่งมาแล้วก็เราเตรียมส่ง
อ๋อพี่ฝ้ายก็มีใช่ไหมเออของผมผมก็มี
ของรางวัลมาแล้วมีอันนึงที่ฝ้ายแบบเด็ดๆเลยฝ้ายชอบ
ครับ
อันนี้ที่เลือกมานะคะไม่ใช่แค่ผู้โชคดีธรรมดาคือ
<laughs>
เอาฮามีคนแบบส่งอย่างนี้มาด้วยแต่ว่า
ว่าอะไรอยากอยากให้เราช่วยโอ้โหอยากช่วยอยากช่วยเต็มที่
เดี๋ยวจะได้มา
อยากช่วยเต็มที่เลย
ปัญหาข้อแรกที่ไปเลือกมานะคะของคนนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
นางบอกว่าคุณวนิดาบอกว่า
คุณวนิดา
เอ่อพอดีว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้ไม้จิ้มฟันเวลาแคะฟันแล้วรู้สึกเขินอายจังค่ะ
คุณวนิดา
คือแบบ
จิ้มฟันแล้วรู้สึกเขินอาย นี่มันเป็นปัญหาระดับชาตินะครับคุณวนิดาคุณวนิดารอผมแป๊บผมต้องรวบรวมดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศนี้มาคิดตีโจทย์ตัวนี้ผมไม่เคยคิดออกเลยว่าต้องทำยังไงเออว่ะน่าสนใจมากคุณวนิดา
เออแบบคิดได้ คิดได้ เนาะว่าทำไมแต่ว่าจริงๆฝ้ายมีง่ายนิดเดียวเองอาจารย์
ยังไงฮะ
ห้องน้ำ
มันก็ไม่ใช่ดีไซน์สิครับ
อ๋อ
เกิดแถวนั้นไม่มีห้องน้ำคุณวนิดาคงประสบปัญหาว่า
แล้วแบบยิ้มเกษตร
แย่ แย่ละ ทำไงดีพัสพรก็มองฉันอยู่ ฉันก็อยากจะเอาลิ้นดุนออกแล้วเกินแต่ออกไม่ได้ จะเอามือป้องเขาก็รู้แน่เลยว่าฉันแค่ฟัน
แล้วจะยิ้มก็ไม่ได้
เป็นปัญหาระดับชาตินะฮะคุณวนิดาผมขอรับปัญหานี้ไว้ให้อาจารย์ตองแก้ไขคุณวนิดานะครับ คุณวนิดารอดูเราได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปแก้กัน งั้นเราไฟพ่วงอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งก็ค่ะ
มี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 อีกอันนึง ผมยังเริ่มกลัวพี่ฝ้าย
ก็เป็นเรื่องมาแต่หาคือเขาบอกว่าปัญหาเรื่องของกินเบอร์เกอร์ค่ะแบบ
ฮะ กินเบอร์เกอร์
คือกัด
อย่าบอกว่าติดฟันเหมือนคุณไม่ได้ ไม่ใช่ไหม
กินเบอร์เกอร์แล้วมัน ไม่ถูกใจอะกัดมาเจอขนมปังแล้วทุกอย่างปิ้นออก แบบไม่อร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคิดคำถามพวกนี้มาได้อย่างไร อ๋อ
เนี่ยเป็น
พอ พอเบอร์เกอร์อ่าอ่าซื้อซื้อมันหนึ่งอันไม่ต้องบอกยี่ห้อแล้วกันอุ๊บเบสออก
ไม่รู้ทำยังไงหรือว่าอาจจะอายที่แบบ
แย่ละอันนี้ก็เป็นปัญหาระดับชาติอีกอย่างหนึ่ง
มันคำใหญ่อะมันจะไปยัดได้ไง
กินเบอร์เกอร์แล้วปลิ้นออกอ่าทีมงานช่วยจดไว้ด้วยนะฮะจิ้มฟันอย่างไรไม่ให้อายกินเบอร์เกอร์แล้วปลิ้นออกแก้มทำยังไง ตายแล้วปัญหาผมที่เขาเขียนมาที่ผมเลือกมากลายเป็นปัญหาแบบ เด็กน้อยไปเลย
มีมีปัญหาอาจารย์อาจารย์ปัญหาอะไรคะลองหยิบมาสักอัน
ของผมนี่คุณ
อาจารย์จริงจังอะแน่เลย
นั่นน่ะสิ ก็ผมไม่นึกว่าอย่างนี้ก็เอามาเข้าแลบเราได้ไง คุณนฤมลนะครับคุณนฤมล
คุณนฤมล
คุณนฤมลนามสกุลหนูไม่รู้นะครับผมว่าไม่ใช่นามสกุลคุณจริงๆนะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋ออยากให้ช่วยแก้ปัญหาหน่อยค่ะ
ค่ะ
คือคุณแม่ขายข้าวหลามอยู่ริมทาง
ค่ะ
ทีนี้คู่แข่งเยอะมาก
อืม
ทำยังไงร้านเราถึงจะโดดเด่นคะพอดีมาเรียนในืเมืองได้ดูรายการอาจารย์หนึ่งครั้ง
อ ม อ่า
โอ้โหครั้งเดียวเหรอครับ
นี่เราหลอกใช้
ไม่ทำครับไม่ทำ เฮ้ยแต่ปัญหาผมมันดูไม่ระดับชาติอ่ะมันดูไม่เหมือนไม้จิ้มฟัน
ครั้งเดียวแล้วแบบ อืม
แต่คุณนฤมลฮะไอการที่ขายข้าวหลามนะฮะแล้วก็จะทำไงให้ดูโดดเด่น นี่ก็น่าน่าน่าสนใจนะครับ
น่าสนใจค่ะ
ร้านค้าริมทางทำยังไงถึงจะแบบ อยากจะเพิ่มมูลค่า
อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของข้าวหลามอย่างเดียวอาจจะไปในส่วนอื่นๆด้วยซึ่ง
ครับ อาจจะเป็นงูหลามด้วยหรือ
อาจารย์หรือว่าเป็นหนูนา
นั่นไง
หรือ
ไม้ตีไม้ไล่หนูขายคู่กับหนูนาอะไรอย่างเงี้ยคือคือผมว่าเป็นปัญหาระดับชาติอีกอีกอีกปัญหาหนึ่งที่คนที่ขายแผงขายริมทางต้องเจอ นอกจากถ้าคุณนฤมลขี้เกียจเอามายืนโบกเหมือนรู้จักกับคนที่ขับรถไปขับรถมาแล้วเนี่ย
เลี้ยวเลยมาโบกบริการพื้นที่
งั้นดีไซน์เนี่ยดีไซน์จะช่วยอะไรได้บ้าง ผมจะคิดไปพร้อมๆกับคิดเรื่องไม้จิ้มฟันและเบอร์เกอร์ปลิ้นนะฮะโอเคเรื่อง
สัญญาว่าคราวหน้าที่อาจารย์มาจะมาตอบ
ผมสัญญาว่าว่าผมจะเอาเข้าแลบกู้ชาติแน่นอน
ค่ะ
ทั้งสามท่านนี้ก็จะได้รับสมุด สมุดโน้ตนะครับสมุดโน้ตเชิญยิ้มเอ๊ะไม่ใช่สมุดโน้ตอุดมเอ๊ะไม่ใช่สมุดโน้ตของอาร์มสตรองเอ๊ะถูกแล้ว
ใช่ เอ้ย ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะ
เล่นเองเลย
สมุดโน้ตของอาร์มสตรอง
ครับผมโอ้โหต้องขอบคุณมากที่แนะนำคำถามดีๆขอบคุณพี่ฝ้ายที่ไปดูคำถามที่
และ
มันยากนะเนี่ยเอามาให้พวกเราเออ
<laughs> ยากไหม จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า มีอีกถ้ายังอยากได้เสื้อกับโน้ตบุ๊กของเราอยู่ยังมีอีกสิบท่าน
อืม จริงๆเราจริงๆเรามีมีมาแจกเรื่อยๆแหละเนาะ
ใช่อาจจะ
อือฮึ
สลับผลัดเปลี่ยนกันไปหลังจากนี้นะคะในส่วนของสัปดาห์นี้ก็มีแจกอีกค่ะอาจารย์ที่อาจารย์ถามไปเมื่อต้นรายการนะคะที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการที่มหาวิทยาลัยอะไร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 
ครับผม ครับ ครับ แล้วก็
ใบ้ไหมคะใบ้หน่อย
ผมผมไม่ใบ้ครับคุณผู้ชมที่ผมพาไปชมนิทรรศการผมไม่ใบ้ว่าเป็นเป็นมหาวิทยาลัยไหนแถวเมืองเอกผมไม่ใบ้นะฮะ แถวผมว่าเมืองเอกแถวแถวเซียผมผมไม่ใบ้เป็นเป็นเอกชน
เอกชน เกือบออกไปปทุม
นั่นนะ เอาชื่อเลยไหมฮะนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามอยากจะร่วมแลบกู้ชาติกับเราเนี่ยแล้วเราก็อยากได้ของตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากเราไปเนี่ยนะครับ
ใช่
คุณผู้ชมส่งส่งส่งคำถามคุณผู้ชมมาได้เหมือนคุณเหมือนคุณนฤมลเหมือนคุณวนิดาวนิดาเนี่ยนะครับอยู่ที่ด้านหน้านี้นะครับส่งมาได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะตั้งแลบเพื่อคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมครับว่าเราทำแลบตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะฮะโอเคนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปดูช่วงเด็กกู้ชาตินะครับเด็กกู้ชาติวันนี้จะมีอะไรมาให้เรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชมความคิดของเด็กๆนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงหน้าครับ
ไปพบกันในช่วงหน้าเลยค่ะ